เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพพระสมพร จันทพโร นิสิตปริญญาตรี ชั้นปีที่หนึ่ง สาขาวิชาพุทธศาสนา มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขต บาลีศึกษาพุทธโฆษนครปฐม บัดนี้จะได้แสดงพระธรรมเทศนา เนื่องในวันเข้าพรรษาเพื่อฉลองศรัทธาประดับบารมี แก่ท่านสาธุชนทั้งหลาย ผู้ขวนขวายใฝ่ใจในการบำเพ็ญกุศลความดี อันเป็นการสร้างพื้นฐานทางคุณธรรมและจริยธรรมสัมมาปฏิบัติ พอสมควรแก่เวลาสืบต่อไป ณ โอกาสนี้ จะได้กล่าวเป็นวันเข้าพรรษา ซึ่งเป็นวันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปด เป็นวันที่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงอนุญาตให้พระภิกษุสงฆ์ในพุทธศาสนาอธิษฐานการฝน ให้ถือเอาราตรีเขตอาวาสนั้นๆ เป็นที่อยู่ตลอดไตรมาสสามเดือน มิให้ไปค้างแรมที่อื่น นอกจากนี้ยังมี ให้ ไปด้วยเหตุจำเป็น แต่ก็ต้องทรงอนุญาตให้ไปค้างคืนที่อื่นด้วยด้วยการสัตตหกรณียะ คือให้กลับมาภายในเจ็ดวัน อย่างนี้เรียกว่าจำพรรษา การจำพรรษานี้แต่ครั้งพุทธกาล ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายอาตมาภาพ จะขอนำประวัติความเป็นมาแห่งการเข้าพรรษามาเล่าให้ฟังพอประดับความรู้ แก่ท่านที่นับถือพระศาสนา เพื่อเป็นอุบาสกอุบาสิกาที่ดีต่อพระพุทธศาสนาสืบต่อไป ในการสมัยล่วงมาแล้วสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ที่พระเวฬุวัน ในครั้งนั้นพระองค์ พุทธองค์ยังคงได้ทรงบัญญัติการจำพรรษาแก่พระภิกษุสงฆ์ทั้งหลาย พระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายก็ได้พากันเที่ยวไปในถิ่นต่างๆ ไปในที่ต่างๆ ไปทั้งในฤดูร้อนฤดูฝนฤดูหนาว พวกชาวบ้านก็พากันติเตียนด้วยการต่างๆ ว่าสมณะคายบุตรทั้งหลายนี้ได้พากันเหยียบย่ำต้นข้าวที่เขียวขจีอยู่ในท้องทุ่งเหล่านั้น เบียดเสียดพืชพันธุ์ธัญญาหารชนิดต่างๆ และทำให้สัตว์เล็กๆ เป็นอันมากให้ถึงซึ่งความตาย ส่วนพวก ปริพาชก ซึ่งเป็นพวกเดรัจฉี มีความเห็นเป็นมิจฉาทิฏฐิ ไม่เลื่อมใสในพุทธศาสนา ก็ยังรู้จักพากันหยุดพัก การเที่ยวเตร่ในฤดูฝน และแม้แต่พวกนกที่เป็นสัตว์เดรัจฉาน ก็ยังจัดทำรังไว้เป็นที่อยู่อาศัยตามต้นไม้ตลอดฤดูฝน ส่วนสมณะสักบุตรเหล่านั้นได้พากันเที่ยวไปตลอดฤดูกาล เมื่อพระภิกษุทั้งหลายได้ยิน คำติเตือนของชาวบ้าน ก็ได้พากันไปกราบทูลสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ทรงทราบ พระองค์ทรง ได้ถือเรื่องนี้เป็นเหตุ แล้วตรัสแก่พระภิกษุทั้งหลายว่า เราตถาคตอนุญาตให้ภิกษุทั้งหลายได้จำพรรษาลำดับนั้นๆ ภิกษุทั้งหลายพากันคิดว่าจะต้องจำพรรษาเมื่อไหร่หนอ แล้วก็พากันกราบทูลให้สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงทราบ พระองค์จึงตรัสว่าเราอนุญาตให้ภิกษุ พุทธสาวกเข้าประจำพรรษาในฤดูฝน ภิกษุทั้งหลายก็มีความประสงค์ใส จึงคิดกันว่าวันเข้าพรรษาเป็นวันไหนแน่ จึงได้พากันไปกราบทูลสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ทรงทราบอีก พระพุทธองค์จึงตรัสแก่พระภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย วันเข้าพรรษาสำหรับภิกษุ ในพระพุทธศาสนามีอยู่สองวันด้วยกัน คือวันเข้าพรรษาต้นและวันเข้าพรรษาหลัง พรรษาต้นได้แก่เดือนแปดแรมหนึ่งค่ำและพรรษาหลังได้แก่แรม เก้า หนึ่งค่ำวันเข้าพรรษามีอยู่สองวัน ภิกษุทั้งหลายส่วนการเข้าพรรษาของภิกษุในพระพุทธศาสนาในสมัยปัจจุบันนี้มิใคร่จะมีพิธีอะไรมากนัก โดยมากจะมักจะอยู่ประจำอาวาสที่ได้เข้าไปอุโบสถนั้นๆ การเข้าพรรษานั้นขั้นต้นต้องอนุญาตให้ตะเตรียมเสนาอาสนะเก็บกวาดเช็ดถูสถานที่ ที่จะเข้าพรรษาให้เรียบร้อยตั้งน้ำใช้น้ำฉันให้พร้อม นี่เป็นการตะเตรียมขั้นต้น เมื่อถึงกำหนดตามที่พระบรม พุทธาอนุญาตให้ประชุม โดยพร้อมเพรียงกันในอารามนั้นๆ เมื่อมาประชุมพร้อมกันแล้วก็ให้เบ่งวาจาพร้อมๆกัน ทุกๆองค์ ที่อยู่ในอาวาสเดียวกันว่าอิมัสสมิงอาวเสอิมังเตมาสังวสังอุเปมิ ซึ่งแปลว่าข้าพเจ้าจะเข้าอยู่จำพรรษาตลอดสามเดือนในอาวาสนี้ การอธิษฐานเช่นนี้เป็นมติของพระอัฏฐาจารย์ที่กำหนดขึ้นตามพระบรมพุทธาอนุญาต ทั้งนี้เพื่อจะเป็นการตั้งมั่นทั้งทางใจและทางวาจา การที่พระสงฆ์จำพรรษาเช่นนี้ก็เป็นการดีสำหรับพุทธพุทธบริษัททั้งหลาย อยู่มิน้อยที่มีโอกาสประกอบ กุศล ซึ่งเป็นที่นิยมของผู้นับถือศาสนาพุทธมาตั้งแต่สมัยโบราณ เมื่อถึงวันพระแปดค่ำเดือนสิบสี่ค่ำ นับ ตามเดือนขาดหรือสิบห้าค่ำนับตามเดือนเต็มต่างก็พากันแต่งสำรับอาหารข้าวหวานไปถวายพระภิกษุสงฆ์ที่จำพรรษาณที่อยู่ใกล้บ้านเรา อุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายก็จะพากันรับศีล ถือมั่นตลอดคืนหนึ่งวันหนึ่งคืนเพื่อจะเป็นการกัดเกลากิเลสให้มีความเบิกบาน ให้มีความสงบเบาบางลง สปะวิปัสสนาเบื้องต้นแห่งการ วิปัสสนานั้นก็ต้องชำระศีลของตนให้บริสุทธิ์เสียก่อนแล้วก็หาวิเวกเพื่อจะได้ แล้วก็นั่งสมาธิตั้งกายให้ตรงแล้วน้อมจิตลงพิจารณาในอัตภาพร่างกายของตนให้เห็นความเป็นจริงคือให้เห็นว่านามรูปขันธ์ธาตุอายตนะเหล่านี้ตกอยู่ในอำนาจของสังขารคือการปรุงแต่งมีการไม่เที่ยงเป็นธรรมดาของโลกแล้วค้นหาเหตุปัจจัยว่านามรูป ธาตุขันธ์อายตนะเหล่านี้มีอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดขึ้น ให้ตั้งอยู่และแตกดับไป จะเห็นอวิชชาความรู้ตัณหาความดิ้นรนกระวนกระวายการกระสับกระส่ายอุปทานการยึดมั่นถือมั่น สามประการนี้เป็นสิ่งปรุงแต่งให้เกิดขึ้นเปรียบเสมือนพี่เลี้ยงอยู่บำรุงทารกให้เจริญขึ้น เมื่อตรึกตรองให้เห็นความเป็นจริง เป็นวันเข้าพรรษาแห่งไตรมาสตลอดสามเดือนในฤดูฝนของพระภิกษุสงฆ์ในพุทธกาลนี้พระพุทธศาสนิกชนได้พร้อมใจกันมาบำเพ็ญทานรักษาศีล ฟังพระธรรมเทศนาและเจริญภาวนาด้วยกันนำไปประพฤติปฏิบัติชอบ เพื่อให้ชีวิตพ้นจากทุกข์มีแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้าได้บุญกุศลสำเร็จประโยชน์ตามที่ต้องการเมื่อปฏิบัติได้เช่นนี้วันเข้าพรรษาถือว่าเป็นวันมงคลคือวันเริ่มงดเว้นจากการประพฤตินอกรีดนอกรอยอันเป็นทางแห่งความเสื่อมเริ่มต้นการรักษาศีลเพื่อเจริญเมตตากรุณา ต่อสรรพสัตว์ทั้งโลก สมกับเป็น วันที่พระพุทธองค์ทรงอนุญาตไว้เพื่อจุดประสงค์เพื่อให้พระสงฆ์และ สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายได้มาบำเพ็ญเพียรปฏิบัติธรรมให้สูงขึ้นจนประสบผลสำเร็จกล่าวคือมีความสงบสุขดังที่พรรณนามาในการที่สุดลงแห่งธรรมเทศนานี้ขออำนาจแห่งคุณงามความดีของศรีรัตนตรัย คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และอำนาจแห่ง กุศลที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญแล้ววันนี้จงมาเป็นวปัจจัย เสริมส่งให้คุณโยมทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร